มาแล้วลูกค้ามาวันนี้มาเจอบ้านอีกหลังแล้วนะคะ พื้นสักยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะบ้าน สุโขทัยนะคะลูกค้า พื้นจะยาวอยู่ที่หกเมตรนะคะสามวานะคะ อ่า ยาวหกเมตรเลยนะคะ ก็คือสิบสองศอกนั่นแหละนะคะ ฝาสักหน้าแปดนะคะที่ห้องหนึ่งห้องนอนนะคะลูกค้านะ เพราะว่านิชาปีนเข้าไปไม่ได้นะคะตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะไม่สามารถเข้าไปได้เนาะ อ่าจะอยู่ที่หน้าต่างถ่ายให้ดูนะคะอ่ามาดูใกล้ๆกันนะคะนี่เห็นไหม สวยงามเลยนะคะสำหรับพื้นสักมีไม้แดงอยู่สามแผ่นนะคะลูกค้านะ หลังนี้มีไม้แดงอยู่สามแผ่น นะคะ แล้วก็มีไม้รวมอยู่ประมาณหกแผ่นตรงนู้นนะคะนั่นหกแผ่นคือไม้รวมนะคะนอกนั้นจะเป็นสักหน้า หน้าสิบหน้าสิบสองหน้าสิบสามนะคะลูกค้ายาวหกเมตรหมดเลยนะคะ สำหรับเสานะคะ เสาก็จะเป็น น่าจะเป็นไม้ไม้แดงนะคะลูกค้านะ ไม่แน่ใจแต่ไม่ได้ดูด้วย เอ่อทั้งหมดจะมีอยู่หกเป็นสิบสอง เสาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดต้นนะคะลูกค้าทั้งหมดหลังนี้นะคะ กว้างยาวอยู่ที่เอ่อ เก้าคูณสิบเอ็ดเมตรนะคะลูกค้านะคะนะ กว้างมากนะคะพื้นจะอยู่ที่โอ้พื้นได้หลายยกมากนะคะประมาณหกยกนะคะลูกค้า อ่าหลังบ้านจะเป็นพื้นอ่าค่อนข้างจะเป็นลายน้ำนะคะลูกค้า เป็นลายน้ำ ก็จะใช้ได้ บางแผ่นนะคะสำหรับข้างหลังนะคะนี่นะคะ แผ่นนี้นะใช้ได้นะคะลูกค้า แผ่นนี้น่าจะอยู่ที่หน้าสิบสี่แล้วนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสามครึ่งแล้วเดี๋ยวนิชาวัดให้นะ แผ่นนี้ใช้ได้ค่ะแผ่นนี้หนามากนะคะลูกค้า หนานิ้วครึ่ง หน้าสิบสี่เต็มๆเห็นไหมคะสายตานิชาไม่พลาดนะ หน้าสิบสี่นะคะยาวรู้สึกจะยาวเจ็ดเมตรนะคะนี่ นะคะยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรเลยนะคะ ล็อกนี้ล็อกนี้สวยเหมือนกันนะคะไม้ถึงจะไม่นั่นก็สวย อันไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะสำหรับ ฝาจะเป็นสักหมดแล้วก็เป็นฝาเฟี้ยมซะด้วยนะคะลูกค้านะ นี่นะคะรอบบ้านจะเป็นฝาเฟี้ยมนะคะเดี๋ยวนิชาจะพาไปดูข้างล่างให้ดู เสาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดต้นแล้วก็ ฝานะคะจะเป็นสักหมดเลยนะคะลูกค้า สักทั้งหลังสักทั้งหลังอีกแล้วนะคะหลังนี้ เจอแต่สักทั้งหลังนะคะแล้วก็บานประตูจะเป็นบานเฟี้ยมสวยนะคะเห็นไหมบานเต้านะคะ สักเอ่อ หนานะคะ หลังนี้นะคะ อ่าจะเป็นหน้า น่าจะอยู่ที่ประมาณ หน้าหกนะคะรอบบ้านนะคะแต่ในตัวบ้าน จะอยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะลูกค้า อ่าหน้าต่างสวยนะคะใช้ได้เลยสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะคะเรามาดูพื้นข้างในแล้วเนาะ เราไปดูพื้นล่างกันนะคะ อ่าส่วนพื้นระเบียงตรงนี้จะเป็นไม้แดงนะคะลูกค้าไม้แดงยาวสามเมตรนะคะ อ่ามีมีเอ่อประตูบานบานเฟียมซึ่งเป็นบาน หน้าถังเนาะไม่ใช่เฟียมเป็นบานหน้าถังลายสายฝนนะคะลูกค้า อ่าหนึ่งนะคะ นี่นะคะฝา สวยๆเลยนะคะทาสีแล้วอย่างนี้ค่ะ จะไม่ค่อยเห็นลวดลายเนาะต้องไปดูข้างในแต่ว่าเรามาดูลายใกล้ๆกันอย่างนี้ค่ะ ก็จะเห็นมีลายอย่างนี้ค่ะจะจะรู้ว่าเป็นสักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะคะลูกค้านะ ไปดูข้างล่างกันนะคะ
อันนี้ไม่แดง
นี่นะคะ นะคะนี่ดูข้างล่างกัน สวยๆกันเลยนะคะสำหรับเครื่องสัก น่าจะเป็นหน้าหน้าหกหน้าเจ็ดแล้วมั้งเนี่ย
หน้าเจ็ดเครื่องหน้าเจ็ด
ใช่ไหมคะเครื่องหน้าเจ็ดใช่ไหมคะคุณลุง
อ่าเครื่องหน้า
เครื่องหน้าเจ็ดนะคะ แล้วก็มีลอดหน้าเจ็ดด้วยนะคะ ทั้งเครื่องข้อสองก็จะอยู่ราวๆหน้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ลอดหน้าเจ็ดเหมือนกันเนาะคุณลุงเนาะ อ่านี่นะคะหน้าเจ็ดหมดคุณลุงวัดให้ดูแล้วนะคะนี่นะคะ หน้าเจ็ดเป๊ะนะคะสำหรับข้อสองยาวยาวหกเมตรเลยนะคะลุงเนาะ
ยาวไม่ต่อสามวาสองศอกคือเจ็ดเมตร
ยาวไม่ต่อเลยนะคะ อ่าทั้งหมดไม่ต่อเลยเสาเสาข้างบนเป็นไม้อะไรคะคุณลุง
เจ็ดเมตร ไม้มะค่า
ไม้มะค่าใช่ไหมอ่าเสาเป็นไม้มะค่ากี่ต้นคะ
สิบแปด
สิบแปดต้นใช่ไหมคะ
ต้น รวมนี้รวมยี่สิบ
รวมรวมด้วยเป็นเป็นยี่สิบใช่ไหมคะโอเคเสาทั้งหมดยี่สิบต้นนะคะลูกค้านี่นะคะ
อ่า
เป็นไงคะสวยๆไหมอ่า ยาวหกเมตรเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะสวยๆกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวนิชาจะพา
ยาวเจ็ดเมตรเนี่ย
ไปดูรอบบ้านเจ็ดเมตรใช่ไหมคะคุณลุงเจ็ดหรือหกคะ
เจ็ด
ความยาวของเขาคือเจ็ดใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อเจ็ดเมตรค่ะลูกค้าพื้นยาวเจ็ดเมตร
ยัง มาดูเฉย
อ่านี่รอบบ้านนะคะลูกค้าสวยๆเลยเห็นไหมคะ
บ้านหลังนี้เนาะ
สวยงามนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะลูกค้ารอบบ้านสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝาเฟียมกัน คือหลังนี้ได้หมดนะคะลูกค้า โอ้ย อ่าเห็นไหมคะลูกค้าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนี่ชา อ๋อ นี่นะคะโอ้โหมันมืดมากเลยนะคะ จะได้ไหมเนี่ยอ่ะ นี่นะคะ คือเป็นเฟี้ยมโบราณนะคะลูกค้าหลังนี้นะคะ นะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับฝาข้างหลังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บานเฟี้ยมโบราณซึ่ง หาดูยากนะคะ อ่านี่นะคะ อ่า เป็นบานสัก เฟี้ยมสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ หลังนี้นะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ อ่ารู้สึกว่าจะอยู่ที่เอ่อ สิบสี่เมตรนะลูกค้านะ ความยาวนะคะสำหรับ ความยาวนะคะ แต่เฟี้ยมจะมีอยู่หนึ่งสอง สามฝานะลูกค้านะตรงนี้นะคะ สามฝาสวยๆเลยนะคะหนามากเลย หนาอยู่ที่ โอ้โห สามเซนเลยนะคะลูกค้าความหนา เต็มร้อยเลยนะคะลูกค้านะ อ่ะเรามาดูข้างนี้ดีกว่าเห็นไหมคะ นะสวยมากเลยนะคะ บานเฟี้ยมทั้งหมดสี่ฝานะคะหลังนี้นะคะ บานเฟี้ยมสี่ฝาสวยๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เรามาดูข้างนี้กันอีกทีนะคะ โอ้โห สวยแล้วก็กว้างมากเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการ เฟี้ยมแล้วก็ พื้นสักนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ หลังนี้เราจะ จัดไปแบบถูกๆกันเลยอะ มา จ่ายกันแบบถูกๆเลยนะคะจัดกันไปเลย เราจัดกันไปแบบเป็นว่าอ่าค่ะ นะคะโอเคค่ะ